กองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ เป็นหน่วยเตรียมกำลังให้กับศูนย์ยุทธการทางอากาศ ทำหน้าที่ตลอดเวลาทุกวันไม่มีวันหยุด เพราะหนึ่งในภารกิจสำคัญของเราคือ การเฝ้าตรวจทางอากาศในการป้องกันทางอากาศ และควบคุมห้วงอากาศ โดยเรามีเรดาร์ที่ติดตั้งอยู่ตามจุดที่สูงที่สุดทั่วประเทศไทย เรียกว่าสถานีรายงาน คอยเฝ้าตรวจว่ามีอากาศยานที่ไม่ทราบฝ่ายจะบินล้ำเข้ามาเป็นภัยคุกคามหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันเรามีทั้งสถานีรายงาน สถานีรายงานเคลื่อนที่ หน่วยบินควบคุมและแจ้งเตือนในอากาศ หน่วยบินขับไล่สกัดกั้น เตรียมพร้อมปฏิบัติภารกิจป้องกันทางอากาศ EP นี้เราจะพาไปชมตัวอย่างที่สถานีรายงานภูหมันขาว ไปชมกันเลยค่ะ คปอ.ได้จัดประชุมคปอ.สัญจร โดยเป็นการตรวจเยี่ยมหน่วย ให้กำลังใจและทำกิจกรรมร่วมกับข้าราชการตามสถานีรายงานต่างๆ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรายงานภูหมันขาว ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ การปฏิบัติประจำวันก็คล้ายกับที่ตั้งดอนเมืองเลยค่ะ แต่จะต่างกันที่สภาพอากาศและความห่างไกลจากชุมชน แม้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี และมีความเป็นอยู่ที่ห่างไกลความสะดวกสบาย ทุกคนก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มความสามารถ เพราะในขณะที่หลายสถานที่มีเวลาปิดทำงาน แต่ในส่วนของเราไม่เคยปิดเลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราที่นี่ต้องทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน และนอกเหนือจากการปฏิบัติภารกิจหลักแล้ว ทุกสถานีรายงานจะอยู่ใกล้กับชุมชน และบางที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว เมื่อใดที่ประชาชนมีความเดือดร้อนหรือประสบอุบัติเหตุ ทางสถานีรายงานจะเข้าช่วยเหลือในทันที นอกจากนั้นเรายังได้ไปทำกิจกรรมจิตอาสากันที่โรงเรียนบ้านดอยน้ำเพียงดิน มอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา ยารักษาโรค ผ้าห่มกันหนาว เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สามารถมีส่วนร่วมกับประชาชนได้ ใน EP นี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเป็นโอกาสดี ที่คณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรมาเยี่ยมชมศูนย์ยุทธการทางอากาศ ได้มาเห็นการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศในสถานที่จริง ที่พวกเรามุ่งหมายพัฒนายกระดับให้มีขีดความสามารถการบัญชาการและควบคุม ในการปฏิบัติภารกิจตลอดเวลาทุกวัน 24/7 สามารถรองรับภัยคุกคามทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งได้มีการแนะนำระบบงานและการปฏิบัติการเรียลไทม์ด้วยระบบบัญชาการและควบคุมทางอากาศ ที่ศูนย์ยุทธการทางอากาศใช้งานอยู่ในปัจจุบันในการป้องกันประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน สอดรับกับนโยบาย unbeatableairforce ของผู้บัญชาการทหารอากาศท่านปัจจุบัน ในการนี้ประธานคณะกรรมาธิการการทหารกล่าวชมการนำเสนอว่ามีความเข้าใจระบบตรวจจับที่เสมือนเป็นหูเป็นตาและระบบ C2 ที่เป็นดั่งสมองสั่งการและควบคุมการใช้กำลังป้องกันประเทศมากขึ้นทำให้มีความเชื่อมั่น มั่นใจในความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชนในการปกป้องน่านฟ้าไทยค่ะ เรายังมี EP ตอนพิเศษเขาแอนเราภูหมันขาวให้ทุกท่านได้ชมต่อด้วยนะคะ รับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และติดตามเรื่องราวสำคัญกับ Dressy Lady Team ใน EP หน้า ผู้หมวดแป้งรายงาน สวัสดีค่ะ